คลีโอพัตรามาเราเองรอบนี้คูณที่ยี่สิบห้าไปแล้วครับคูณที่ยี่สิบเก้าไปแล้วครับสามสิบอุ้ยดอกนี้ก้อนโตแน่นอน โอ้ห้าสิบเจ็ดแล้วจะหกสิบแล้วครับทุกคน โอ้โหหกสิบเอ็ดไปแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เรามาเกเรามาเล่นเกมค่าย พี จี กันนะคุณความลับคลีโอพัตราไปครับ มาครับซื้อเลยครับ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นครับ ซื้อได้แค่หกสิบบาทนะครับเกมนี้ เฮ้ยนึกว่าจะมาสี่ตัวนะ เล่นหน่อยครับเล่นหน่อย แต่ครับไม้แรก ไม้ที่สองครับ เฮ้ย แม่นึกว่าจะมาสี่ตัวอีกแล้วไม่มานะ ไป อืมนึกว่าจะแตก ไม่แตกครับสุดท้าย ไปครับเริ่มต้นที่หมุนสิบครั้ง ไหลทีคูณสี่นะ ไม่จ่ายหนึ่ง ไหลมาครับคูณห้าไปแล้วตอนนี้ คูณเก้าไปแล้วครับ สิบสามไปดิ สิบเจ็ดเลยไหมสิบเจ็ดแล้ว เอ๊ะคูณสิบเจ็ด สองพันสี่ครับผม ลุยกันต่ออีกเจ็ดที ได้คูณ ได้คูณก็เอาคูณยี่สิบเอ็ดแล้วตอนนี้ อือหือ มาพันเก้าครับ มาอีกแล้วครับ คลีโอพัตรามาเราเองรอบนี้คูณที่ยี่สิบห้าไปแล้วครับคูณที่ยี่สิบเก้าไปแล้วครับ สามสิบสามไปแล้ว สามสิบเจ็ดเลยไหมโอ้โหดอกนี้ก้อนโตแน่นอน ดอกนี้ก้อนโตแน่นอนคูณสี่สิบเอ็ด อือหือสองหมื่นดอกนี้ก้อนโตแน่นอน เอ็กซ์สี่ทีครับ ก้อนโตอีกแล้วครับโอ้ยสามหมื่นอยู่ไหม มาอีกแล้วครับตัวแพงเหมือนกันนะเนี่ยคูณสี่สิบห้าครับโอ้ยคูณสี่สิบเก้าไปแล้ว โอ้ยคูณห้าสิบสาม โอ้ยห้าสิบเจ็ดแล้วจะหกสิบแล้วครับทุกคน โอ้โห หกสิบเอ็ดไปแล้ว โอ้โห โอ้อีกสองหมื่นโอ้โห ห้าหมื่นจะอยู่ไหมวันนี้ คูณหกสิบห้านะ มาอีกแล้วครับตัวนี้ เอาตัวคูณไว้ก่อนนะคูณหกสิบเก้าไปแล้วครับ เอาตอนนี้ก็จ่ายแพงครับคูณเจ็ดสิบสาม เจ็ดพัน โอ้ยห้าหมื่นหก โอ้โห ห้าหมื่นหกทุกคน อันนี้เบ็ดแค่ผมซื้อแค่สี่พันห้าได้มาห้าหมื่นหกแม่งยังคุ้มเลยนะ โอ้เกมอะไรวะเนี่ย ผมซื้อไปสองไม้ครับเก้าพันได้มาห้าหมื่นหก กำไรสี่หมื่น what the fuck โอ้เช็คบิลเลยนะครับวันนี้ เราวันนี้ดรขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องดรด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ทุกคนเจอกันใหม่ครับผม